ครับก็ขอสวัสดี พี่ๆนะนะที่รักในการตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับช่องน้อยหน่งคนข้างคลองนะครับ วันนี้ไป ออกหมายมาได้ปลาตะโกกไซส์ กำลังดีนะครับ มาสองตัว ก็เลยจะเอามาลาบให้กับ พี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านได้ชมกันว่า วิธีการลาบ แบบทางเหนือนะครับ เป็นยังไงกันนะครับ และรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดู วัตถุดิบกันก่อนครับว่ามีอะไรกันบ้าง วัตถุดิบนะครับก็คือเนื้อปลานะครับ เนื้อปลานี่ผมสับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ใน สับก็จะใส่ ขิงนะครับ เพื่อให้เนื้อปลามีความหอมนะครับ แล้วก็ใส่เกลือ เพื่อให้เนื้อเนื้อปลามีความเหนียวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปนะครับ ที่เราต้ม หัวปลา นะครับ แล้วก็ จะเป็นพริกครับ แล้วก็จะเป็น ต้นหอมผักชีนะครับ แค่นี้ครับ งั้นเรามาเริ่มปรุงกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ใส่น้ำซุปนะครับ ต้องรอให้มันเย็นก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าถ้ามันสุก ถ้ามันร้อนจะทำให้เนื้อปลาของเรามันสุกนะครับ อันนี้เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่พริก ลงไปพอประมาณนะครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยชิมเอา ถ้ามันไม่เผ็ดเราก็ใส่ทีหลังได้นะครับ ใส่ แล้วก็ชูรสนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน ส่วนเนื้อปลานะครับ เราเราไม่ต้องใส่ทีเดียวหมดนะครับ เราก็ใส่ทีละหน่อย ทีละนิดนะครับ ใส่ลงไปแล้วก็ เราก็คน ใส่ลงไปอีก ก็คนไปเรื่อยๆ ไปเลย คนนะครับคนให้มันเหนียว นะครับมันจะเหนียวเพราะว่าเราใส่เกลือลงไปตอนสับกับเนื้อปลานะครับมันจะทำให้เนื้อปลาเรามันเหนียว คนไปเรื่อยๆ หรือว่าใครจะชิมด้วยก็ได้นะครับชิมก่อนก็ได้ เผื่อว่าเรา มันไม่เผ็ดเราก็จะเติม พอดีครับ แล้วก็คน เนื้อปลาจะมีความหอมนะครับขิงที่เรา สับลงไปกับเนื้อปลาด้วยนะครับ นะครับพอเริ่มได้ที่แล้วเราก็ใส่ ต้นหอมผักชีนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วก็คนต่อครับ เหนียวเลยครับ เดี๋ยวเราก็ชิมอีกทีนึงนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะครับหน้าตา สีสันสวยงาม ผมจะไม่กินดิบนะครับเพราะว่าผมจะเอาไปทำให้มันสุกก่อนเพราะว่า ผมจะไม่ค่อยกินดิบสำหรับเนื้อปลานะครับ เดี๋ยวเรา มาดูตอนมันสุกว่าหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ลาบปลาตะโกก สูตรลำปางนะครับ รับรองอร่อยแซ่บแน่นอนครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลาบปลาตะโกกนะครับ สูตรลำปางนะครับนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆนาๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ส่วนนาๆท่านไหนที่มีคำแนะนำคำติชมในการตกปลาก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ แล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผม สวัสดีครับ